สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ร้านจุ้งบริการนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอเสนาจังหวัดอยุธยากี้ตามรอยของคนที่กินในโซเชียลมาทุกคนเขาเป็นร้านมิชลินหนึ่งดาวนะครับแล้วก็เป็นร้านที่แบบร้านอยู่ในชุมชนเก่าๆอะเนาะทุกคนเนาะเออได้ User Choice ด้วยนะครับ สองพันยี่สิบสาม เขาจะเน้นพวกพวกที่เป็นกุ้งกุ้งอะไรอย่างเงี้ยจะอร่อยมากเดี๋ยวกี้จะไปสั่งแล้วก็จะไปดูกันนะทุกคนไปนั่งกินกันยาวๆดีกว่าไป นี่เลยครับร้านนี้เลยแล้วก็ ในร้านเขาก็จะเป็นแบบร้านทั่วไปเลยนะทุกคนเป็นร้านแบบ บรรยากาศทั่วไปเลยนะครับ นี่เลยเฮีย ได้ครับ เมนูเด็ดก็จะเป็นกุ้งแล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นปลาน้ำเงินเหรอครับหรือว่าปลาเนื้ออ่อนปลาเนื้อ อันนั้นก็จะเป็นครัวนะครับก็จะเป็นแบบโบราณเลยนะทุกคน เฮียก็จะทำกับข้าวอยู่ตรงนี้ จุดเด่นก็คือจะเป็นมีทั้งเตาถ่านในการอบกุ้งนะครับแล้วก็จะเป็นเตาแก๊สด้วย
อืม
มาครับทุกคนมานั่งกินกันโอ้โหเมนูมาแล้วครับ โอ้โหมันน่ากินมากแต่ชิมอย่างหนึ่งไปแล้วอร่อยมากทุกคนนั่นก็คือพริกน้ำปลา
อร่อยจริง
อร่อยจริง มาขอชิมต้มยำก่อนเลย เพื่อนยังไม่ได้ชิมใช่ไหมวันนี้มาทานกับเพื่อนนะครับทุกคน
อืมอืม
อืมต้มยำจะเป็นแบบน้ำใสเลย กี้ว่าจุดเด่นของเขาคือไอตัวกุ้งนี่แหละเพราะว่า เขาจะใช้ความหอมของ ของกุ้งเป็นหลักเนาะเพื่อนเนาะ เหมือนอย่างไอเมนูนี้ครับทุกคนอันนี้คือ
ความมันกุ้งเป็นหลัก
ความมันกุ้งอันนี้คือกุ้งทอด
อืม เกลือ
เกลือนะครับ
อืม
มาเดี๋ยวขอเอามาไว้ที่จานเลยคนละตัวนะเพื่อนนะ
ค่ะ
มากันสองคนกำลังดีนะครับ
มากันสองคนแต่
แต่สั่งแบบ
สั่งไปกี่
สั่งไปเยอะมาก วันนี้พอดีมาทำบุญที่อยุธยาก็เลยแบบว่า มากินกับเพื่อนด้วยนะจ๊ะ
อืม
เนี่ยเนี่ยทุกคนเอาไอ้ น้ำไอ้ตัวเนี้ย มาราดให้มันแบบฉ่ำๆที่ตัวกุ้ง กิโลละพันเนาะ
ทำ
พัน
จะทำได้หลายเมนูเนาะ
ทำได้สองเมนูฟรีไม่ไม่คือไม่คิดเพิ่มอูกุ้งเนื้อแบบ ทุกคน หืม
อืม
กุ้งเด้งจริง
อืม แต่กุ้งนี้อร่อยนะ
หืม คือ เน้นที่ตัววัตถุดิบเลย ไอตัวรสชาติอ่ะ เหมือนปรุงเสริมวัตถุดิบให้อร่อยขึ้น
อร่อยเนาะ
อืม
เสนา
ต้มยำเสนาเพราะว่าที่นี่คือเสนา อืม สดชื่นนะ
ต้มยำในร้าน
อันนี้คือปลาน้ำเงิน ทอดกระเทียม ลักษณะเหมือนปลาเนื้ออ่อนนะ
ปลาเนื้ออ่อนตัวเล็กเนาะ เห็นไหม
อืม อร่อยนะ
อร่อยแม่กินกับพริกน้ำปลาอร่อย
จริงเหรอ
ใช่
อืม อร่อยอ่ะ
มาละอืม
อืม
อืม
ทอดกระเทียมอร่อยมาก
อุ้ย
อืม รสชาติจัดจ้าน
อืม
อืม จิ้มฉ่าย
อร่อย
จริงเหรอ
กระเพาะหมูเขาไม่คาว
อ๋อ
ปกติมันจะชอบคาว
เป็นกิ้มฉ่าย เป็นเหมือนคนจีนเนาะ
จีนแถวนี้คนจีนอยู่เยอะ
เป็นเหมือนแถวย่านคนจีนอยู่แถวเนี้ยครับ แต่ว่าเขาก็เลือกวัตถุดิบที่อยู่ในท้องถิ่นน่ะ มา ร้านนี้น่าจะเปิดมานานมากละ อืม กิ้มฉ่ายอร่อย
ไม่คาว
กระเพาะหมูไม่คาว แล้วตัวผักกาดดอง กรอบหวาน อืม อร่อยอ่ะ
ใช่ไหม
อืม ถั่วลันเตาผัดก้ามปูครับ
จริงๆแค่ปะประกาศเขาอร่อยแล้วเนาะ
อ
อืมื
ม รู้ละ ร้านเนี้ย ด้วยความที่เขาเป็น feel คนจีนอะรสชาติมันจะแบบไม่ได้หนัก อ๋อ อ๋อ
ชุมชนไหมชุมชนไหม
อยู่ย่านชุมชน
โรงเรียนเพิ่งเลิก
อยู่ย่านชุมชนริมน้ำครับ โรงเรียนเพิ่งเลิก อืม อ๋อ จุดเด่นของเขาคือ วัตถุดิบ
อืม
ที่ไม่ได้ปรุงรสจนมันกลบวัตถุดิบ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
มันยังมีความหอมของตัวมันกุ้ง มีกลิ่นกุ้งอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เขาก็เลยแบบ มีน้ำจิ้มมีพริกน้ำปลาให้
อืม
แต่พริกน้ำปลาอร่อยเด้อว่าไป
หรืออย่างกุ้งคั่วผัดเกลือตรงเนี้ย มันยังมีกลิ่นความคาวของกุ้งอยู่เยอะนะ หมายถึงกลิ่นกุ้งอ่ะทุกคน อืมจิ้มฉ่ายอร่อย
อันนี้ทิ้งนี่เลยนะ
ได้ อืม
ผักกาดเขาอร่อย
เนาะ
อืมผักกาดอร่อย
ใครที่มาอยุธยาก็แวะมาได้เลยนะทุกคน กุ้งแม่น้ำก็จะเป็นไซส์แบบ สี่ตัวโลก็จะไม่ได้ใหญ่มาก เนาะ แต่สดไหม
สดมากเนื้อกรอบอ่ะ
ขอชิมมันกุ้งหน่อย
อืม
อืม หอมอร่อย
เดี๋ยวเอาข้าวคลุก
เอาน้ำจิ้มซีฟู้ด
ใส่มัน
เอาข้าวคลุกลงไป
เติมข้าวไหม
<laughs> ข้าวสองจานแล้วนะเนี่ย เนี่ยทุกคน อย่างเงี้ย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็ แซ่บๆเข้มข้น แต่ที่อร่อยที่สุดคือพริกน้ำปลา เนี่ยเนี่ยเป็นพริกน้ำปลาอย่างเงี้ย อืม อร่อยเนาะ
อร่อย
แบบกินแล้วแบบว้าวเลยอะ สามารถกินแทน น้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมได้นะ กินกับกุ้งเนี่ย
ได้
อืมพริกน้ำปลากินกับกุ้งอร่อยมาก ดีมาก อืมอืมอืม มาลองชิมกันได้ครับมันจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เรา ไม่ค่อยเห็นตามร้านอาหารเหมือนกันนะ
หากินไม่ได้ทั่วไปอ่ะ
เออเออใช่หากินไม่ได้ทั่วไปมันเป็นรสชาติแบบ รสชาติพิเศษอะ
รสชาติแบบ
รสชาติแบบ
อาหารท้องถิ่น
เออใช่ มันจะไม่ได้เป็นต้มยำต้มยำแบบ ร้านอาหารทั่วไปที่เรากินกันนะ อืม ยังได้กลิ่นของวัตถุดิบที่ค่อนข้างชัดเจนเนอะ อืมอร่อย
แต่กุ้งเขาดีนะเนี่ย
อืม ถ้าเป็นพวกกุ้งย่างกุ้งเผาของเขาอ่ะเขาจะนี่เว้ย อันดับหนึ่งเพื่อนให้อะไรอร่อยสุด
อืมเกี่ยมฉ่าย กับปลาพริกน้ำปลากุ้งจริงๆก็อร่อยนะ
อืม อร่อยเนาะ
อืม
แต่คิดว่ามันเป็นรสชาติที่บางคนถ้าไม่ชอบอาจจะไม่ชอบเลย ไหม
อืม บางคนที่ชอบรสจัดมาก
เออชอบรสจัดมากๆชอบติดปรุงเยอะๆแบบปรุงจน ปรุงน้ำมันหอยอะไรเยอะๆแบบกี้อย่างเงี้ย <laughs> ถามว่ากี้ชอบไหมชอบนะอร่อย เนี่ยถั่วลันเตาอ่ะก็ยังผัดเป็นความเป็นถั่วลันเตาอยู่อ่ะ
อืม
หืม นี่ชอบสุดคือชอบต้มยำ
อืม
กับปลาทอด ปลาทอดนี่กินได้ทั้งตัวเนาะ
ทั้งตัวเลย
อืม
ทั้งตัวเล็ก
เหมือนปลาเนื้ออ่อนแหละ
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาน้ำเงินอ่ะ
แค่ตัวเล็ก
หืม
อืม
พริกน้ำปลาโคตรอร่อย <laughs>
กินทอดปลากับพริก
เดี๋ยววันหลังมา
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ
ว่าราคาเท่าไหร่หรอ ราคาวันนี้กุ้งสี่ตัวทำเป็นกุ้งย่างกับกุ้งเนี้ย ได้ พันหนึ่ง พันสองร้อยห้าสิบ อ่ะจานละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ประมาณสองพันทุกคนเดี๋ยวรอดูว่าเท่าไหร่อืม สมราคาสมสมตำแหน่งอยู่นะ
อืม
ได้ user choice แล้วก็ได้มิชมิชลินด้วยทุกคน
ก็น่าจะได้เพราะเมนูนี้นะ
อืมเหรอมันมันหอมอร่อยเหรอ
มันดูแปลกใหม่ดีอ่ะ
อืม
อืม เราว่าไม่น่าได้เพราะกุ้งเขา
แต่ตรงเนี้ยก็มีร้านหนึ่งที่ได้รางวัลมิชลินไกด์
ติดกันเลยตรงข้ามกันเลย
ติดกันเลยชื่อโอโออะไรสักอย่าง
โอโภชนา
โอโภชนาเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวกี้มาลองให้ เดี๋ยวขออนุญาตนั่งกินก่อนนะทุกคนเดี๋ยวมาดูตอนสรุปตอนราคาสุดท้ายอีกทีหนึ่ง หัวปลาอร่อยอ่ะ ปลาทอดกระเทียมคือรสชาติกลมกล่อมดีมาก นี่คือราคาของเรานะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทเอ้ยฝากร้านหน่อยครับคุณลุง
ครับ
ร้านอยู่ที่อยุธยาใช่ไหมครับเปิดเปิดมากี่ปีแล้วครับผม
ครับ เปิดมาประมาณแปดสิบปีตั้งแต่รุ่นพ่อแม่
อ๋อ
ปีนี้ผมก็แปดสิบกว่าแล้วนะ
แปดสิบกว่านะครับอ่าดังนั้นมาทานกันได้นะครับ
ครับ
อร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับขอบ ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณครับ